มอลทิเซอร์ถังแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจิ๋วเท่าแมลงสาบ ส่วนฉันมีมอลทิเซอร์ถังกลางโอ้โห ใช่แล้ว ฉันมีมอลทิเซอร์ถังใหญ่ มันต้องอร่อยมากแน่ ฮะ เวนสเดย์เธอได้เล็กนิดเดียว แล้วยังไง ยังไงมันก็อร่อยแน่แน่ ฉันรู้แล้วว่าจะกินยังไง ใช้หลอดกินจะง่ายกว่า โอ้ใช่ได้กินแล้ว อร่อยมากช็อกโกแลตแสนอร่อย ไม้ตานาย
Let's go!
เยี่ยมใช่เลย ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ในกระเป๋าฉันมีอุปกรณ์ในการทำสไลเดอร์ ฉันจะสร้างมันเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ฉันต่อได้เรียบร้อย และทีนี้ก็ใส่มอลเทเซอร์อันแรกลงไป ดูเจ๋งจังเลยดูสิ รอที่ทางออก แล้วก็พร้อมกิน อร่อยจัง ต้องใส่ไปเยอะๆ ลงไปเลยช็อกโกแลตแสนโปรดของฉัน ฉันนี่มันคืออัจฉริยะจริงๆ โอ้ใช่แล้วเจ๋งมากเลย
Oh my.
ยมยมยม ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ อะไรหมดแล้วเหรอ ถามจริงโมโหแล้ว อินิดกินต่อเลย ได้ ฉันไม่ได้มีแค่ถังใหญ่นะ แต่ลูกมอลทิเซอร์ยังใหญ่มากๆด้วยเท่าหัวคนเลย อร่อยจัง แบ่งเราเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมอ่ะ มันเป็นของฉันคนเดียวนะ ฉันไม่แบ่ง มันอร่อยมากเลย แบบนี้ไม่ได้ ถ้าอินิดไม่ยอมให้เอง ฉันจะใช้วิธีของตัวเองล่ะ ต้องเจาะรูที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้ที่เผาอันนี้ โอ้ใช่ ออกมาแล้ว เอ้ย แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เวนสเดย์เธอขโมยของฉันได้ไง แม่บ้างเหรอ โทษทีก็เธอไม่ยอมแบ่ง
Okay.
ซีเรียลและนมเล็กจังเลยอ่ะ ฉันไม่ถูกใจเลย ซีเรียลสีรุ้งแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ฉันโชคดีมาก ฉันได้ซีเรียลและนมกล่องใหญ่ โอ้ดีใจจังเลย ไม่ได้เริ่มก่อนนะ มันเล็กนิดเดียว เอาคืนมานะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันเลยต้องกินให้เข้ากัน มีโต๊ะเล็กๆและก็จานเล็กๆผ้าเช็ดปากน้อยๆ เปิดกล่องซีเรียล เทใส่ชาม โอ้ น่ารักจังเลยอะ จากนั้นก็เทนม ดูน่ากินสุดๆ ต้องลองแล้ว อร่อยจัง อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วเวนสเดย์ตาเธอ
Let's go.
ฉันเตรียมชามสีดำสุดโปรดไว้แล้วและช้อนรูปจอบด้วย เทซีเรียลใส่จาน เทนม ติงมาหาฉัน ป้อนฉันทีนะ อร่อยจังเอาอีกช้อนสิ แม่จ๋าอะไรกันเนี่ยมือไร้ตัว นั่นมันคือติงสมาชิกในครอบครัว ขอบคุณนะที่ช่วยติงเก่งมาก เอาชามไปได้แล้ว ตาอินิด โอ้เย่ตาฉันแล้วหิวมากๆ เอาล่ะฉันนึกอะไรออกแล้วฉันต้องการชามที่มีขนาดใหญ่ และฉันรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน อ๋อนี่ไงสระน้ำของฉัน เทนมลงไป จากนั้นก็เทซีเรียลอันใหญ่ น่ากินจังเลย ฉันเติมเต็มความฝันของฉันที่อยากว่ายน้ำในซีเรียลสีรุ้ง อ๋อรู้สึกดีจัง เกือบลืมเป็ดน้อยไปเลย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มากินกันเถอะ อ๋อใช่สนุกจัง นี่มันคือโดนัทเหรอทำไมเล็กขนาดนี้ ส่วนฉันมีโดนัทแสนสวยปกติฉันกินแบบนี้ทุกวัน ส่วนฉันมีโดนัทชิ้นเบ้อเริ่มฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอยากลองเร็วๆจังฮ่าฮ่าเวนส์เดย์ของเธอเล็กมากเลย เวนส์เดย์ทำให้พวกเรากลัวสิ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ดีใจที่เขากลัว ฉันทำให้มันแบนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น แค่ทุบก็ได้แล้ว ดูนี่สิมันดูใหญ่ขึ้นเยอะ อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วถึงตาเธออินิด เยี่ยม ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ชอบปากหวานๆไหม พร้อมจูบทุกคนเลย เริ่มที่ฉันสิอินิด ไม่เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้มาชิมปากตัวเองดีกว่า ปากอร่อยจริงๆด้วย ได้เวลากินโดนัทแล้ว นุ่มจังเลย มีความสุขจัง ทีนี้ก็ไม่แล้ว ในที่สุดฉันรอมาตั้งนาน เอาล่ะโดนัทใหญ่ขนาดนี้ต้องกินอย่างเจ๋งๆ เอาผ้าเช็ดปากผืนใหญ่มา โทษทีนะเวนส์เดย์ เอาล่ะมากินกันเถอะ อร่อยมากๆฉันอยากกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว สาวๆคงใช้เวลาอีกนานนะ ฉันไม่รีบหรอกฉันอยากมีความสุขในทุกๆคำ โอ้ยฉันกินมากเกินไป แต่ว่ายังกินได้อีก ฉันจะกินให้หมด เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว เป็นไงกินหมดแล้วยังไหม เก่งมากจ้ายินดีด้วย ผ่านไปต้อง100 ปีแน่ ฉันดีใจมากๆเลยมันอร่อยที่สุดในชีวิตฉัน ปุ่มอะไรกันเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นฉันจะกดก่อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ โอ้โหอะไรกันเนี่ย มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆน่ารักจัง น่าเสียดายที่จะกินนะแต่ยังไงก็จะกิน ช็อกโกแลตไม่เคยไม่อร่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากกินอีกขออีกขออีก โทษทีนะตอนนี้ตาฉันแล้ว กดปุ่ม ทำไมต้องตกใจด้วย มันก็แค่ช็อกโกแลต เอาห่อออก ทีนี้ ฉันจะจัดการมันด้วยมีด ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกัน และตอนนี้ฉันมีโลงศพช็อกโกแลต เป็นไงล่ะ มันทั้งสวยแล้วก็อร่อยมาก มาลองกัน โอ้ใช่ฉันชอบ ไหมรีบกดเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้กดแล้ว แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันเห็นแล้วมันกำลังพุ่งมาหาเรามันใหญ่มากเลย ทำยังไงดี อีกไม่กี่นาทีช็อกโกแลตจะพุ่งชนโลก มีใครรู้วิธีหยุดมันบ้างไหม โอ้ไม่นะเราขาดการติดต่อทุกคนหนีแล้ว
Let's go!
อีนิดเอาไดร์เป่าผมมาลอยช็อกโกแลตกันเถอะ พวกเธอเดี๋ยวฉันช่วย เครื่องพ่นไฟดีกว่า เจ๋งสำเร็จแล้วฉันมีล่มด้วย ฝนตกเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะสุดยอดไปเลย อร่อยมากๆเจ๋งจริง